ในวัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดที่ห่างไกลจากตัวเมือง พระสงฆ์โดยส่วนใหญ่พอบวชเข้ามาเนี่ยขาดการศึกษา และที่สำคัญนะ พระพอบวชเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยว่าพระธรรมวินัยข้อไหนที่สำคัญ พระธรรมวินัยข้อไหนที่ทำพลาดแล้วมันแก้ไม่ได้ ในวัดต่างๆพระที่มีความรู้มีความเข้าใจในพระธรรมวินัยมีน้อยนะ สวัสดีครับผมอนุชาจันทร์คลายชันนะครับวันนี้กลับมาพบกันด้วยประเด็นที่เกี่ยวกับพระสงฆ์นะครับที่ไปพลาดพลั้งไปข้องเกี่ยวกับ สตรีเพศในขณะที่ตัวเองยังบวชอยู่พอพูดถึงการบวชในประเทศไทยเนี่ยได้มาบวชเลยพระสงฆ์ในวัดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดที่ห่างไกลจากตัวเมือง พระสงฆ์โดยส่วนใหญ่พอบวชเข้ามาเนี่ยขาดการศึกษาและที่สำคัญนะพระพอบวชเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะไม่รู้ด้วยว่าพระธรรมวินัยข้อไหนที่สำคัญ พระธรรมวินัยข้อไหนที่ทำพลาดแล้วมันแก้ไม่ได้ ในวัดต่างๆผมเข้าใจว่า มีพระที่มีความรู้มีความเข้าใจในพระธรรมวินัย ผมว่ามีน้อยนะนอกจากเป็นสำนักเรียนสำนักใหญ่ๆเนี่ย ถึงจะมีครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ศึกษามาแล้วก็ไปสั่งสอนพระนวกะได้ถูกต้องพระนวกะซึ่งเป็นพระใหม่ ท่านยังอ่อนต่อโลกไม่สามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้และยังไม่ได้ศึกษาธรรมวินัยได้ชัดเจนแล้วท่านก็พลาดซะก่อนที่ผมได้ทำคลิปนี้ด้วยความตั้งใจที่ว่าในการทำคลิปนี้เนี่ยอยากจะฝากคลิปนี้ไปถึงผู้ที่มีความคิดที่จะบวชหรือ หลวงพี่หลวงพ่อที่บวชอยู่เนี่ยอยากให้หลวงพี่หลวงพ่อได้พยายามศึกษาธรรมวินัยให้ชัดให้กระจ่างต้องมีพระพี่เลี้ยงนะคอยกำกับคอยดูแลจะได้ไม่พลาดพลั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องให้พระใหม่ได้รู้เกี่ยวกับข้อวินัยที่เป็นอาบัติหนัก ปาราชิก4ข้อเนี่ยถ้าพลาดข้อใดข้อหนึ่งแล้วเนี่ย มันขาดจากความเป็นพระเลยส่วนอาบัติหนักอีกอันหนึ่งคือสังฆาที่13อันนี้ยังแก้ได้คือถ้าพระที่บวชใหม่เข้าใจในอาบัติหนักอันเนี้ยท่านอาจจะตระหนักและก็หลีกเลี่ยงก็ได้คือบวชนะบวชด้วยศรัทธาก็จริงแต่พอศรัทธาแล้วไม่ประกอบด้วยปัญญาไม่ประกอบด้วยความรู้เนี่ยมันอาจพลั้งมันอาจเผลอได้ แล้วยิ่งว่าเป็นพระที่อายุยังน้อย การควบคุมสติการควบคุมอารมณ์เนี่ยมันยังทำไม่ได้ดีเหมือนพระที่มีอายุ มันก็เลยพลาดมันก็เลยเผลอ ผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบอย่างนี้ว่า ธุระในทางพระพุทธศาสนานะมีอยู่แค่2อย่างเองนะ คือ หนึ่งคือคันธธุระและอีกหนึ่งคือวิปัสสนาธุระ คันธธุระก็คือการ ไปศึกษาพระพุทธวจนะพระธรรมคำสั่งสอน พอมีความรู้แล้วเนี่ยก็ใช้ความรู้เนี่ยในการถ่ายทอดสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไป ส่วนวิปัสสนาธุระก็คือการปฏิบัติธรรม แต่ ถ้าจะต้องอยู่ในเมืองในหมู่บ้านที่จะต้องเจอกับผู้คนในธรรมวินัยเขาก็ให้พระนะสำรวม ก็ดูอย่างการสร้างพระพุทธรูปในเมืองไทย ท่านเห็นไหมครับว่าเขาสร้างพระพุทธรูปโดยใช้ปริศนาธรรมสั่งสอนผู้พบเห็นในการสร้างศรัทธาชาวพุทธเนี่ยให้ตระหนักให้เห็นปริศนาธรรมในการสร้างพระพุทธรูปเพื่อเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ท่านเห็นไหมครับว่าทำไมการสร้างพระพุทธรูป บนเศียรของพระพุทธรูปจะต้องขมวดปม แล้ว ยอดของพระเศียรเนี่ยยังมียอดแหลมๆ นั่นนะเขาพูดถึงปริศนาธรรมที่บอกว่าการจะใช้ชีวิตนะจะต้องมีหลักธรรมจะต้องมีความรู้จะต้องใช้สติปัญญาจะต้องใช้สติจะต้องใช้ปัญญา ในการประพฤติตนปฏิบัติธรรมให้บรรลุมรรคผลนิพพานเขาจึงได้สร้าง พระเศียรของพระพุทธรูปเนี่ย ให้เป็นปมขมวดแล้วก็มียอดแหลมซึ่งเป็นบรมธรรมอยู่ที่ยอดเศียรของพระพุทธรูป ข้อถัดไปก็คือเขาทำพระกันของพระพุทธรูปให้ยาน นั่นก็จะแสดงบอกว่าไม่ให้เป็นคนหูเบาการจะเชื่ออะไรเนี่ยก็ต้องใช้สติปัญญาในการคิดพิจารณา ต้องมีความหนักแน่น และที่สำคัญจุดที่3นั่นก็คือ พระเนตรของพระพุทธรูปจะมองต่ำซึ่งบางท่าน ก็ยังให้ความเห็นบอกว่าพระเนตรเนี่ยมองที่พระวรกายของ พระพุทธรูป ซึ่งนั่นก็เป็นตัวแทนที่จะแสดงถึงว่าการมอง ที่สังขารตัวเองมองดูตัวเอง อย่ามองไปไกล พอมองออกไปไกลเนี่ย มันก็เห็นนู่นเห็นนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเผลอมองไปเห็นสีกา คือเป็นพระเนี่ยพอมองต่ำแล้วเนี่ยมันปลอดภัยแต่ถ้าพระมองสูง หมายถึงพอมองไปอ้าว เห็นว่า มีตรงนั้นตรงนี้สวยคนนั้นคนนี้สวยบางทีใจอาจจะกระเจิดกระเจิงได้อายตนะพอมันได้รับสัมผัสไม่ว่าจะเป็นรูปสวยรสหวานหอม กลิ่นหอม รสอร่อย บางทีอาจเผลอไปได้ถ้าเราไม่ตัดอารมณ์ ถ้าเราไม่ตัดมันก่อนบางทีเราเผลอเราเพลิน ถ้าตัดอารมณ์ไม่ได้อาจเผลอสติทำให้เกิดผิดพลาด ครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแต่อยากให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษาของพระสงฆ์ไทยเนี่ยได้ตระหนักได้ให้ความสำคัญมากขึ้น อย่างน้อยๆก็ในวัดหนึ่งๆก็น่าจะมีครูบาอาจารย์สักคนไว้เป็นพี่เลี้ยงพระบวชใหม่พอหลังจากพระบวชใหม่บวชแล้วเนี่ยก็ ให้ท่านได้รับการ ศึกษาสักหน่อยหนึ่งได้บอกได้กล่าวว่าข้อวัดปฏิบัติที่ถูกต้องที่ควร และหลังจากนั้นเนี่ย สักเดือนละครั้งหรือ3เดือนครั้งเนี่ยขอให้ท่านได้มาทบทวนพระธรรมวินัยอย่าให้ท่านได้พลั้งเผลอ หรือก็น่าจะมีคอร์สสำหรับพระบวชใหม่ให้ท่านได้ศึกษาอย่างจริงจัง เหมือนกับว่าปรับทัศนคติให้มันเข้าได้กับทางพระพุทธศาสนาว่าจะต้องประพฤติ จะต้องทำตัวอย่างไรเมื่อตนได้ละจากฆราวาสได้มาครองเพศสมณะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีคำถามใดก็ฝากคอมเมนต์ ฝากถามกันมาถ้าเห็นว่ามีเนื้อหาดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และผู้ที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับแล้วคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมก็เพียงแต่หวังว่าอยากจะให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะชีวิตที่ดีต้องมีวิถีที่ใช่นะครับผมอนุชาจันทร์คลายชาญครับ เอ้ยอ่านหรือเปล่าอ่านดีกว่า เอ้ยอ่านหรือเปล่าอ่านดีกว่า